สวัสดีครับผม
โอ้ยหาเอ้ย เฮ็ดหยังมึงว่าหาเนี่ยวะ
ว่า พรุ่งนี้ไม่ว่างมาลืนก็ไม่ว่างนะครับวันนี้โอ้โห้
โอ ย
รถกูอีกแล้วอ่ะ โอ้ยเฮียเอ้ยเดี๋ยวไอ้เฮียเอ้ย BP กูอีกแล้วอ่ะ คนร้องเรียกมาเยอะมากเลยนะครับผมบอกเลยนะครับก็ขอบคุณมากนะครับสปอนเซอร์ใหญ่เราอีกแล้ว BP
สวัสดีครับ
บอกว่า BP นะครับเซรั่มนะครับแล้วก็ซื้อ1แถม1สบู่เหมือนเดิมนะครับขอบคุณมากนะครับวันนี้ได้เจอนายอั๋นตัวจริงนะครับ
ครับ
ก็ดูจากสภาพนายอั๋นวันนี้นะครับก็คือเล่นเร็วๆเลยไม่ต้องแบบอันนี้
ครับใช่
อ่ะพี่เป็นคนจังหวัดอะไร
จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
จังหวัดกาฬสินธุ์อ่ะทาก่อนทาครีมก่อน
ครับผม
เคยใช้ป่ะ BP ขอบคุณแม่เฟิร์นนะครับแม่เฟิร์นนะครับที่ให้
อันนี้
อะไรวะยี่ห้อเหี้ยอะไรวะลืมละ ปกติเขาทาหน้าได้
อ๋อเขาทาด้วยกันพอได้
ลองดู หอมป่ะหอมป่ะ
ก็หอมดีนะ
ลองดูทาหมดอ่ะ
ครับพอแล้ว
พอแล้ว
หอมหอมมากครับ
โอ้ย คันหัววะ
<laughs>
เป็นไรพี่เป็นไรเป็นไรอ่ะ
หอมโอเค
กูจะมาเจอพี่ชายสุดที่รักกูนะกูจะบอกเลยว่าก็ขอบคุณมากก็สปอนเซอร์ใหญ่เราอีกครั้งเดี๋ยวเมื่อกี้ยังไม่เต็มระบบเนาะมีอะไรหักปะ ไม่มีนะเดี๋ยววันนี้จะพานายอั๋นกาฬสินธุ์นะยกล้อแบบสไตล์วันว่างๆนะครับเล่นเร็วๆเลยงงปะตอนที่ผมพูดแบบไม่ได้ยก เดี๋ยวจะผมพายกแบบสไตล์ว่างๆ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เดี๋ยวพอผมยกล้อพี่ขอชูสินค้านี้ได้ปะ ชูกล่องอะ พี่เกาะอยู่ข้างหน้าพอผมยกล้อพี่ก็ชูสินค้าอย่างนี้
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวกล้องจะรู้จังหวะนะก็ขอบคุณมากนะครับสถานที่ที่ไหนก็ไม่รู้ที่กูมาถ่ายนะขอโทษด้วยนะคือผมขออนุญาตถ่ายคอนเทนต์หน่อยนะครับ ก็ BP เป็นสปอนเซอร์ของเรามาจากไกลเลยนะกาฬสินธุ์เลยนะ
ครับ
ใช่ไกลปะ
ก็ น่าจะไกลนิดนึง
โอ้นี่อะไรวะเนี่ย
เกือบ100 กิโล
อะไรนะ
<laughs> ทั้งหมดมานี่100 กิโลครับ
ใช่เหรอ พี่เป็นคนอีสานหรือเป็นคนกลางจริงๆพี่ถนัด
อีสานคนอีสาน
อีสานนะครับพี่เดี๋ยวผมวันนี้ผมจะพานายอั๋นมากินข้าวอร่อยๆในลานหญ้าแล้วก็กินน้ำอิ่มๆ <coughs> NB เดี๋ยวยกอันนี้มีแถมสบู่ด้วยนะ อ่ะ เดี๋ยวอันนี้มันถือลำบากเอาอย่างนี้ดีกว่า ชูแบบชูสินค้ายกล้อแล้วชูสินค้า เดี๋ยวพี่นั่งหน้าก่อน เฮ้ยเดี๋ยวผมยกไปหากล้องก็ได้ อ่ะพี่อ่านมานี่ดิ พี่เห็นกล้องป่ะผมยกล้อปุ๊บพี่ชูสินค้าเลยนะพี่อัน พี่นั่งหน้านั่งหน้านั่งหน้าอย่างงี้พี่นั่งหน้าแล้วจับอย่างงี้ ผมพายกไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่านะลองดูก่อนไม่ล้ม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  เอาผมพี่จับอย่างงี้ดิไปจับแฮนด์ผมดิแล้วพอผมปุ๊บพี่ก็จับข้างหนึ่งพี่เอาขาขึ้นอย่างงี้เก็บศอกงอเข่าพี่ไม่เจ็บหรอกอย่างงี้เงี้ยขาขึ้นอย่างงี้เก็บศอกหน้า เอาขึ้นไปอีกอันนี้มือผมจะได้อันนี้ แล้วพี่มองกล้องแล้วพอผมยกปุ๊บพี่ก็ชูสินค้านะ เดี๋ยว ไอ้เหี้ยไม่ได้ว่ะ มันคาร์ดมันดีดเกินไปอะถ้าพี่ โทษนะพี่อย่าโทษทีเดี๋ยว มันพี่ต้องชู NB แบบให้กล้องมันเห็นหน่อยดิ ไอ้เหี้ยมันไม่ได้ว่ะ ขออีกรอบนึงผมไม่ได้แกล้งพี่อัน พี่ตรงเนี้ยพี่นั่งเงี้ยจับเนี่ยคาร์ดมันดีดไปคาร์ดมันดีดเกินมาอีกรอบขออีกรอบ พี่เห็นกล้องมาแล้วพี่ชูสินค้าจริงๆมันต้องยกไปอย่างนี้มันไม่ได้ปล่อยอย่างเมื่อกี้ผมไม่ได้แกล้งพี่ขอโทษที ขึ้นขายเมื่อกี้ พี่จับอันนี้เลยเดี๋ยวพี่ไม่จับนี่แล้วผมก็พี่ก็ดันผมมันก็ล่วงเดี๋ยว พอผมยกปุ๊บชูสินค้าไปดูกล้องเลยนะ ชูสินค้าเลยพี่ชูสินค้าเลย เดี๋ยว เอ้ยไม่ได้ว่ะสินค้าไม่ได้ว่ะคนเห็นไม่ใช่เจ้าของแบรนด์ไม่เห็นไง เดี๋ยวมันเป็นยังไงวะ จังหวะได้ป่ะพี่เมื่อกี้
จังหวะได้อยู่แต่มันทำไมต้องปล่อยอะ
จังหวะ ไม่ใช่ผมจะพี่มาเอียนพูดพี่ดิพี่ต้องจับตรงนี้ดิ
อ๋อ
มันเลยล้มบ่อยไง
อ๋อเลย
พี่เข้าใจป่ะพี่ถ้าพี่อย่างเงี้ยพี่มาดันผมผมก็ต้องมันหลุดมือผมไงพี่เข้าใจป่ะ
ครับ
พี่ต้องเกาะไว้ดิ ขออีกรอบ <coughs> พี่ต้องเกาะไว้อ่ะ ขอบคุณหน่อย BP ที่ให้สปอนเซอร์พูดในกล้อง
ขอบคุณนะครับที่ให้สปอนเซอร์นะครับผม
พอละมานี่มา <laughs> พี่ขึ้นไปแล้วพี่ดูกล้องเลยดิ ตาพูดนะ ผมยังไม่ปล่อยนะพี่จับแล้ว แล้วพี่จับ พอขึ้นปุ๊บแล้วชูอย่างนี้เลยนะ ชู มาว่าผมเกาะได้แล้วผมเกาะได้แล้วผมเกาะได้แล้ว เดี๋ยวพี่เดี๋ยว ไอ้เย้ยเดี๋ยวพี่ไม่อยากเอียงผมนี่เนี่ย พี่อ่านเนี่ยมันเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย
โอ้โหกางเกงขาดเลย
เดี๋ยว อุ้ยแม่เฟิร์นเบิกลงเกงอีก 2,000 เดี๋ยวค่าเบิกลงเกงอย่าผมโทรโดยตรงเลย เดี๋ยว พี่พูดบอกในคลิปก่อนอ่ะคุยในกล้องก่อน เดี๋ยวโทรหาแม่เฟิร์นก่อน
ครับนี่ครับ ผลิตภัณฑ์นะเรียก
BP
BP White
เฮ้
Plus
ย
Serum ครับ
ของจริงว่ะ
ครับผม
เดี๋ยวผมโทรหาแม่เฟิร์นก่อนขอเบิกกางเกงพี่ต่างหาก 2,000 ไอ้เดี๋ยวผมโทรนะกำลังโทรแกอยู่นะไม่รู้รับสายแล้ว แม่ครับถ่ายคลิปอยู่อ่ะ ขอเบิกเพิ่มค่ากางเกงอีก 2,000 ครับ เบิกค่ากางเกงอีก 2,000 น้องเกงยีนขาด ขอเบิกค่ากางเกงอีก 2,000 นะ เพราะ ดีไว้นะครับน้องๆนะครับอ่ะนี่กำลังฉีดหน้าอยู่นะครับ คือแม่อนุญาตนะครับ 2,000 ค่ากางเกง แล้วมีค่าครองชีพแบบ กินน้ำอย่างเงี้ยอะไรบ้างครับ โอเคแม่อนุญาตเบิกค่ากางเกงได้อีก 2,000 แค่นี้แหละ
ของจริง
อ่ะ อันนี้เล่นเรียวๆนะ อ่ะถือ เดี๋ยวผมให้ต่างหากอีกนะพี่
ครับผม
อ่ะดูจากการหลักใส่เสื้อนะก็ต้องรู้นะน้องๆมา คลิป
ไอ้ฟ้ามืดแล้วสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว
ฮะเอาสุดโอ้ยเดี๋ยวฟ้ามันมืดดีกว่า
สุดท้ายแล้วสุดท้าย ฟ้าสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว ไอ้เวลาจับ BP เอาโลโก้ออกด้วย
เวลาพี่จับขอโลโก้เลยพอคนเห็นมันจะได้อันนี้
เอาโลโก้ออกด้วย เนี่ยคำสุดท้ายพี่พูดละ BP นะ
ยกทางนี้ได้ป่ะยกทางนี้ได้ป่ะอ่ะพี่ยกตรงนี้ก่อน มันรถมันเป็นอะไรวะมันคุมไม่ได้วะ
โลโก้ออกด้วยพูดว่า BP นะ
ลองดูได้ ผมจะลากยาวๆนะเดี๋ยวตากล้องวิ่งตามอีเสิร์ตเลยนะ เดี๋ยวผมจะไปแคปเอารูป เอาหน้าขาขึ้นขาขึ้นขาขึ้นเหมือนเดิมเดี๋ยวผมลากยาวๆแล้วพี่ส่ง VP ไปนะแล้วพูดนะ พี่อย่าเออเอานะ พูด VP เดี๋ยว เยอะ เว้ย เดี๋ยว เยอะคุ้มกูปะเนี่ย แม่เฟิร์นคุ้มปะเนี่ย รถกูพังแล้วเนี่ยเพิ่งไปเบิกมาใหม่เนี่ยคันเนี้ย โอ๊ย มาเอาทางนี้ดีกว่า กล้อง
ทางนี้ไม่สวยทางนี้ไม่สวยกล้องแสงไม่ได้เลยทางนี้ทางนี้
จับดีๆนะ อ่ะ ไม่ยกละไม่ยกละปรับขึ้นเลย ไม่ยกแล้วโอเค
สุดท้ายแล้วพี่มันมืดแล้วมืดแล้ว
ใช่ครับ
เอามาไอพี่ต่อไปอ่ะชู BP พูดแล้ว BP BP BP
พี่ กล้องมาอยู่ตรงนู้นเลยเดี๋ยวจังหวะเดี๋ยวจะ search ไปตรงนู้น
เอามาเดี๋ยวต้องมาทางนี้ทางนี้มาทางนี้ทางนี้ทางนี้กล้องสวย
ไปอีกเห็นปะ อ่ะพี่
เอามา
บอกไปพูดไป พูด
BP BP BP
พี่ พูดมา ไอ้ เป็นไงครับมาช่องผมเป็นไง
แน่นอนครับแน่นอน
พี่อันถือว่าผ่านนะ
ไม่เป็นไรเซพี่อันเซเลย
คือไอ้เหี้ย ไอ้เฮีย BP แม่งใช้ดีจริงๆว่ะ โอ้โห
ลองถูไหมมันมีสบู่ถูแล้วน้ำ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แค่นี้แหละ
ดีใช่ปะ
ครับผม
ขอบคุณมากนะ ขอบคุณแม่เฟิร์นด้วย ให้ค่ากางเกงไหนกางเกงไง แล้วนี่มึงใส่เสื้อผิดด้านไงไอ้อัน
ผิดด้านเหรอ
โอ้ยอันเอ้ย แค่เสื้อมึงก็ดีละ จริง ๆ นะผมเจ้า แม่งไม่ลงไอ้สัสเอ้ยมันติดที่โคลนไอ้สัส โว้ยเอ้ย พอปิดคลิปเท่านี้ let's go.